พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์วันนี้ไทบ้านบันเทิงโชว์จะพาไปโชว์วัดในชนบท ของไทบ้านนะจ๊ะอยู่ติดริมห้วยเลยจ้าชื่อวัดหนองหวาย หนองหวายห้วยวะ เทศบาลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษจ้า อันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มานะพี่น้อง มันก็จะเป็นเนินลงไปข้างล่างเลยค่ะถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดก็คือปล่อยยาวลงไปได้เลยจ้ะเป็นลานลาดลงไปลำห้วย แถบนี้ก็ห้วยก็แค่ได้ทำการ โจ๊กแต่ยังเหรอพี่น้องก็จะสวยงามมีที่รับน้ำน้ำไม่ท่วมไม่ขังไม่ล้นฝายไม่ท่วมถนนพี่น้องเพราะว่าได้พัฒนาเนาะเขาพัฒนาก่อนหน้านี้แล้วจ้ะพัฒนาลำห้วย ให้มีที่รับน้ำเห็นบอกค่ะน้ำเต็มไปหมดเลยเป็นแก้มลิงรับน้ำแล้วค่ะ ห้วยก็จะเป็นที่รับน้ำ น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมจ้ะ รับน้ำพี่น้อง อันนี้เราก็เข้าสู่วัดหนองหวาย ห้วยวะ โคกจานพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ แถวนี้ก็จะปลูกต้นขยูง เยอะพี่น้องแถววัดนี้ก็นี่ค่ะพระธาตุเกศแก้ว 2,500 แก้ว ปลูกต้นไม้ร่มรื่นสวยงามพี่น้องที่นี่จะเน้นปลูกต้นไม้นะคะวัดนี้ จะไม่เน้นสร้างกำแพงหรือโบสถ์อะไรใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพา เลาะชมรอบๆบริเวณวัดรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง ดูความร่มรื่นของวัดแถบๆนี้จ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะอยู่แบบเงียบๆเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปดูห้วยวะค่ะด้านหน้าจ้ะ เป็นทางผ่านของน้ำ ที่มาจาก ภูสิงห์ผ่าน รางกู่แล้วก็ไล่เรื่อยลงมาเลย แล้วก็มาลงห้วยวะพี่น้องนี่ พระธาตุเกศแก้วสวย นี่อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยวาพี่น้อง ช่วงนี้น้ำจะไหลแรงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำไหลแรงมาก อันนี้ก็น้ำมาจาก ห้วยวะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นวัด โนนวัดโนนสำโรงกว้างๆนะคะ วัดดอนแก้วห้วยวะนี่ฝั่งนี้น้ำท่วมนะคะฝั่งนี้ เพราะทางนู้นยังไม่ได้ทำห้วยทำฝายยังไม่ได้ทำฝายยังไม่ได้ทำแก้มลิงแต่ฝั่งนี้เขาทำแก้มลิงขุดห้วยให้ ใหญ่กว้างขวางเป็นที่รับน้ำเนี่ยสวยงามจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ พระเกศแก้วนะคะพระธาตุเกศแก้วจ้า ขอจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ทางนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้เข้าไปไหว้พระธาตุเกศแก้วพี่น้อง จะพาไปไหว้ พระธาตุเกศแก้วและหลวงพ่อที่อยู่ด้านใน กันนะคะ นี่วัดหนองหวาย วัดหนองหวายโคกจานจ้ะ สายหลวงปู่ชานะคะที่อุบลราชธานีนะเป็นสาขาค่ะ สาขาของหลวงปู่ชา เห็นโบสถ์ไหมคะ ทองเหลืองอลามเหมือนจานบินเลย เดี๋ยวเราก็จะพาเดินเข้าไปเพื่อจะไปนมัสการ พระธาตุที่อยู่ด้านในนะคะ